การนำเสนอผลงานเพื่อประกอบการคัดเลือกผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ประเภทออนไลน์ ประวัติผู้ส่งผลงาน นางสาววาสนา ผู้วัด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านสุเม่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัย เขต สอง ชื่อนวัตกรรม นวัตกรรมการเรียนการสอนด้วยห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Meet และสื่อเทคโนโลยี วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ความสำคัญและที่มา การศึกษาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทั้งด้านสติปัญญาร่างกายและจิตใจ ดังนั้นการศึกษาจึงมีความสำคัญต่อคนทุกเพศทุกวัย ในปัจจุบันเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ได้ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน โรงเรียนจึงต้องมีการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบอื่นๆที่ต่างออกไป ซึ่งการสอนออนไลน์เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความเหมาะสมสำหรับการจัดการเรียนการสอน ด้วยเหตุนี้เองจึงได้มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอน มีการสร้างนวัตกรรมที่ใหม่ๆ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนในยุคการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา การเรียนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet จึงเป็นสิ่งสำคัญในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ที่จะเสริมการเรียนรู้และพัฒนาให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และเพิ่มประสิทธิภาพทางการเรียนรู้ การออกแบบนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นหาวิธีการ และนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา พบว่าการใช้นวัตกรรมช่วยแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ของคุณครูดังนี้ หนึ่ง ปัญหาเกี่ยวกับวิธีการจัดการเรียนรู้ที่นักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้ ไม่สามารถพบปะคุณครูได้ ต้องอยู่ที่บ้านเพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อโรค สอง ปัญหาเกี่ยวกับการเรียนรู้ เนื้อหาสาระการเรียนรู้บางอย่างเป็นนามธรรมยากแก่การเข้าใจ จำเป็นต้องมีการอธิบาย การสาธิต การยกตัวอย่าง จึงจำเป็นต้องนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ สาม ปัญหาเกี่ยวกับสื่ออุปกรณ์การจัดการเรียนรู้ ในการสอนบางเนื้อหามีความจำเป็นต้องใช้สื่ออุปกรณ์ แต่การจัดอุปกรณ์อาจจะไม่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาคิดค้นเทคนิควิธี การจัดการเรียนรู้และการผลิตสื่อใหม่ๆ เพื่อให้เพียงพอกับสภาพของนักเรียน จึงจะทำให้การเรียนรู้บรรลุตามจุดประสงค์ ข้าพเจ้าจึงได้ออกแบบนวัตกรรมการเรียนการสอนด้วยห้องเรียนออนไลน์ Google Meet มีสื่อเทคโนโลยีวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อลดปัญหาการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ขั้นตอนการเรียนการสอนออนไลน์ ขั้นตอนที่หนึ่ง การสร้างกลุ่มไลน์ การสร้างกลุ่มไลน์สำหรับติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อแจ้งข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการเรียนการสอน เวลาเรียน เนื้อหาสาระการเรียนรู้ในแต่ละครั้ง ให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้รับทราบ การส่งลิงก์แอปพลิเคชันสำหรับการเรียนออนไลน์ Google Meet การสร้างอัลบั้มสำหรับส่งงานโดยการถ่ายภาพและเก็บไว้ในอัลบั้ม นอกจากนี้ผู้ปกครองหากมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถสื่อสารกับครูผู้สอนได้โดยตรง ขั้นตอนที่สอง การเรียนโดยใช้ Google Meet การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์จำนวนคาบละหนึ่งชั่วโมง นาทีที่ศูนย์ถึงนาทีที่สิบ ครูผู้สอนส่งลิงก์เริ่มการประชุมจากแอปพลิเคชัน Google Meet เข้าไปยังกลุ่ม ไลน์ เมื่อนักเรียนกดเข้าห้อง ครูผู้สอนกดยอมรับเข้าร่วมประชุมพร้อมเช็คชื่อนักเรียน ทักทายนักเรียนและนำเข้าสู่บทเรียน นาทีที่สิบถึงนาทีที่สี่สิบ จัดการเรียนการสอนโดยการบรรยายเนื้อหา เปิดคลิปสื่อการสอนนำเสนอจาก YouTube PowerPoint เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ และการจดจำที่คงทนด้วยสื่อเทคโนโลยี นาทีที่สี่สิบถึงนาทีที่ห้าสิบ เป็นการอภิปรายเนื้อหาสาระสำคัญของบทเรียน การนำเสนอของนักเรียน ให้นักเรียนมีส่วนร่วม รวมถึงการทดสอบตอบคำถามด้วยปากเปล่า นาทีที่ห้าสิบถึงหกสิบ เป็นการอธิบายการทำแบบฝึกทักษะ การนัดหมายส่งงาน เมื่อครูผู้สอนดำเนินกิจกรรมในห้องเรียนออนไลน์เสร็จสิ้นแล้ว ครูผู้สอนจะรวบรวมข้อมูล เนื้อหาจากใบความรู้ ใบงาน คลิป ลิงก์ สื่อต่างๆ แบบฝึกหัดที่นัดหมายนักเรียน ส่งลงในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการทบทวน และแจ้งผู้ปกครองให้ทราบถึงรายละเอียดการเรียนกิจกรรมนั้นๆ เพื่อให้ครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีความเข้าใจที่ตรงกัน ขั้นตอนที่สาม การสร้างคลังสื่อส่วนตัวด้วยแท็บเล็ต การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในเนื้อหาวิชาต่างๆ บางครั้งจำเป็นต้องมีการจัดทำคลิปสื่อการสอนเพื่อใช้ประกอบกิจกรรม เนื่องจากผู้สอนมีรายวิชาสอนจำนวนมาก และมีเนื้อที่ในการจัดเก็บไม่เพียงพอ ผู้สอนจึงคิดนวัตกรรมการจัดเก็บคลิปการสอน คลิปอธิบายการทำแบบฝึกทักษะ โดยการอัดคลิปวิดีโอต่างๆ อัปโหลดเก็บไว้ใน YouTube แล้วนำลิงก์มาแยกชั้น แยกวิชาไว้ในแอปพลิเคชัน Padlet เพื่อให้ง่ายต่อการจัดเก็บ นอกจากนี้ยังสามารถแชร์ส่งไปให้ผู้เรียน สำหรับการเปิดดูซ้ำได้ทุกที่ทุกเวลา ขั้นตอนที่ สี่ การใช้เทคโนโลยีอื่น ๆ นอกเหนือจากแอปพลิเคชันดังกล่าวแล้ว ยังมีแอปพลิเคชัน Word ที่ใช้ในการสร้างไฟล์เอกสาร แอปพลิเคชัน PowerPoint ใช้สำหรับการสร้างสื่อการเรียนรู้การนำเสนอเนื้อหาบทเรียน แอปพลิเคชัน Google Form ใช้สำหรับการสร้างแบบทดสอบแบบสำรวจ แอปพลิเคชัน Photoshop ใช้สำหรับการออกแบบภาพกราฟิกปรับแต่งรูปภาพต่างๆ แอปพลิเคชัน เอ ไอ ใช้สำหรับการทำ Photo Info แอปพลิเคชัน YouTube ใช้สำหรับการหาสื่อการสอน เก็บไฟล์วิดีโอต่างๆ แอปพลิเคชัน Messenger ใช้สำหรับการสื่อสารกับนักเรียนโดยตรงอีกหนึ่งช่องทาง ผู้จัดทำนวัตกรรม มีความตั้งใจจัดทำนวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ให้กับนักเรียน และเป็นแนวทางในการพัฒนาเทคนิคการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ต่อไป